วันนี้เดินขึ้นเขาสาบก็นึกถึงว่าคนบางคนเนี่ยเขามักจะบ่นว่า ทำไมเราจะต้องรักษาความรู้สึกของคนอื่นจนตัวเองเสียความรู้สึกทุกวัน เนี่ยโยมอาตมาก็เห็นก้อนหินที่ขรุขระตามทางเดินนะถ้าสมมติเราเดินกันสองคนเนี่ย แล้วเราก็ประคองอีกคนหนึ่งกำลังกำลังเดินอยู่ด้วยกัน เมื่อเรากำลังประคองและเดินไปด้วยกันเนี่ย โยมก็คงจะมองเห็นเหมือนกันนะว่า เราทุกคนเนี่ยกำลังเดินอยู่บนพื้นเดินอยู่บนเส้นทางที่ มันก็ไม่มีใครโยมที่ทางเดินเขามันจะจะราบเรียบแล้วมันจะดีไปหมด ทุกคนก็คงจะเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าในขณะที่เรากำลังเดินไปเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องประคองคนอีกคนนึง แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ระวังทางไม่ได้ระวังในขณะกำลังเหยียบมันก็เลยสะดุดหินบ้าง เหยียบเท้าตัวเองบ้างแล้วก็มานั่งบ่นว่าทำไมอ่ะทำไมเราจะต้องดูแลคนอื่นรักษาความรู้สึกคนอื่นจนตัวเองเสียความรู้สึกทุกวัน จริงๆมันอาจจะไม่ใช่เขาแต่มันเป็นเพราะเราต่างหากที่เรา เราไม่เก่งพอ ฉะนั้นทักษะในการที่จะใช้ชีวิตเนี่ยทุกท่านก็คงจะทราบดีตรงนี้อาตมาบอกว่า จริงๆอาตมายังไม่เก่งมากมายอะไรนะเพียงแต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติกันไป แต่ตรงนี้เพื่อที่จะบอกให้เห็นว่าเมื่อเราเดินบนทางที่มันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องประคองอีกคนนึงสามีภรรยาเพื่อนครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาลูกหมาลูกแมวลูกนกลูกเป็ดลูกไก่ในขณะที่กำลังเดินทางในชีวิตเราต้องดูแลสิ่งอื่นคนอื่น แต่ทำยังไงตัวเองมันจะไม่เสียสมดุลของใจ ทำไมล่ะฉันต้องดูแลคุณทุกอย่างรักษาน้ำใจของคุณแต่ทำไมคุณไม่เห็นใจฉันบ้าง อะไรประมาณนี้เลยกลายเป็นว่า เรามีชีวิตเพื่อที่จะดูแลเขาเราดูแลมีชีวิตเพื่อที่จะปกป้องเขาแต่เราเลยเสียสมดุลของใจ ใจมันก็เลยขาดทุนทุกวันใจมันก็เศร้าหมองทุกวันใจมันก็ตกนรกทุกวันสะสมนรกของความเป็นใจที่มันสกปรกทุกวันทุกวันทุกวันไป นะมันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนกับ เหมือนกับว่าเราเนี่ยแม้แต่เราจะไปนั่งอยู่ที่ไหน นะเราจะลุกขึ้นยืนและเดินกันต่อไป เราจะไปนั่งอยู่ที่ไหนต่อ มันก็จะเจอปัญหาแบบเดิมๆ ก็คือใจของเรา มันก็ยังคล้ายๆกับว่า ไม่มีความสุขเหมือนเดิม หนีไปที่ไหนในโลกก็คงจะเหมือนเดิม ฉะนั้นก็ใช้หลักของ พรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะก็คือหนึ่งเมตตาเขาก่อน เมตตาอันดับแรกคือ ความรักปรารถนาดี ปรารถนาดีด้วยความรักเมื่อเขาอยู่ในภาวะที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ กรุณาเมื่อเขากำลังตกต่ำเมื่อเขาตกต่ำเราก็ พยายามกรุณาคือเข้าไปสงสาร นะเมื่อเขากำลัง สูงขึ้นเขามีสิ่งที่ดีเขาประสบความสำเร็จเราก็มุทิตาพลอยยินดีเมื่อเขาได้ดี และ เมื่อเมตตาแล้วกรุณามุทิตาแล้ว ช่วยเขาแต่ช่วยไม่ได้บางช่วงเนี่ยช่วยเขาช่วยไม่ได้เขาไม่ฟังบ้างหรือว่าช่วยแล้วแต่เขาก็ไม่เจริญมากกว่านั้น เราก็ต้อง อุเบกขา อุเบกขาวางเฉย เฉยมองไม่ใช่เฉยเมินนะไม่ใช่เฉยเมินฉันไม่สนใจกันละ นะเฉยมองมองดูซิว่ามีอะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันอย่างเนี้ยก็ไม่เสียสมดุลของใจมีวิหารของใจใจยังมีที่อยู่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาใจตั้งหลักไว้เลยว่าเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือเขาโดยที่ตัวเราก็ไม่ต้อง ตกนรกทุกวันทุกวัน นะแล้วก็ไม่บ่นว่าทำไม เราจะต้องรักษาความรู้สึกคนอื่นจนตัวเราเสียความรู้สึกทุกวันทุกวัน ความรู้สึกของเราก็ยังต้องดีและความรู้สึกของเขาก็ยังต้องไปกับเราได้ และช่วยเหลือกันไปตามสมควร นะก็จึงขอเป็นกำลังใจนะโยมนะเส้นทางเดินอย่างแบบเนี้ยอีกทุกๆคนเหมือนเหมือนกัน แต่เราก็จะต้องพากันไปอย่างชนิดที่เราก็ไม่ขาดทุนเขาก็ไม่ขาดทุนเพราะเราลงทุนด้วยบุญก็ควรจะได้บุญเป็นกำไร ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับเส้นทางที่มันไม่ได้ราบเรียบของเราที่เขาสาบวันนี้จังหวัดระยอง